AIS Smart Office เป็นระบบการบริหารอีเมลแบบครบวงจรที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีของ Microsoft Exchange ซึ่งเป็นระบบอีเมลที่เหมาะสมกับการใช้งานด้านธุรกิจ ผู้ใช้งานไม่ต้องลงทุนติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่มีราคาสูง แต่ใช้งานผ่านระบบที่ทาง AIS เปิดให้บริการ คุณสามารถใช้งานผ่าน Microsoft Outlook จากเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถเข้าถึงอีเมลผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บเบราว์เซอร์ ใช้งานอีเมลผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยใช้เทคโนโลยี Push Mail ผ่านเครือข่าย GPRS หรือ Edge ของ AIS AIS Smart Office ช่วยให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องลงทุนสูง ทั้งระบบอีเมล และบุคลากรด้านไอทีทำให้ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ตามอัตราการขยายตัวของธุรกิจ สร้างภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของธุรกิจด้วยชื่อโดเมนของตัวเอง มีระบบการกรองอีเมลขยะ และระบบป้องกันไวรัสที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง เพื่อการป้องกันสูงสุดครบทุกฟังก์ชันของระบบจัดการอีเมล ทั้งอีเมล สมุดรายชื่อ ตารางเวลานัดหมาย และรายการงานที่ต้องทำ สามารถกำหนดและอนุญาตให้ผู้ร่วมงานเข้าถึงปฏิทินนัดหมาย หรือรายชื่อผู้ติดต่อเพื่อความสะดวกในการประสานงานภายในองค์กร รองรับการเข้าถึงระบบอีเมลจากทุกที่ทั้งเครื่อง PC คอมพิวเตอร์แบบพกพา และโทรศัพท์เคลื่อนที่ ช่วยให้สามารถติดต่อได้ทุกที่ทุกเวลา มีทีมงานคอยดูแลและให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง จากนี้ไปคุณจะไม่พลาดการติดต่อที่สำคัญด้วยโซลูชันที่จะเปลี่ยนสำนักงานของคุณให้เป็นสำนักงานเคลื่อนที่ด้วย AIS Smart Office
Such a beautiful world.